โอ้ นานๆทีจึงได้กินปลาแบบนี้
อืมแม่นแม่นแม่น
เพราะว่ามันหายากนะตัวนี้
เออ นี่คือเปลือกมักแม่นหยังเปลือกมะกอกเด้อเฮ้ออันนี้คือเมนูเมนูซ่าของอาข่าเด้อแปลว่าชนเผ่าอื่นแทบบ่ฮู้ว่าเฮ็ดเนาะตัวนี้เนาะนี่แล้วก็เราใส่เวลาประมาณสิบห้านาทีก็สุกแล้วสักครู่เนาะ
มีสอง แม่นสวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI มื้อนี้คือเฮาสิมาเฮ็ดเมนูปลาพันกันเนาะทุกคนเฮ็ดลาบปลาผั่น ตอนนี้คือเฮา
ใส่อันมะขามป้อม
อยู่สวนเด้ อแล้วก็เมนูที่มาเฮ็ดมื้อนี้ก็คือปลาผั่นแล้วก็ไส้
มะที่จริงเราจะใช้เป็นมะขามป้อมเปลือกมะขามป้อมแต่ว่าเราบ่มีเขาเรียกว่าใส่เป็นอันนี่ก็เปลือกอันมะกอก
อ่า แม่น มะกอกเปลือกมะกอกเด้อเปลือกต้นมะกอก
อืม อืมแล้วก็
นี่เราเอามาแล้ว
ตัวนี้คือจะจะจะเฮ็ดให้ปลาหั่นมัน
เหนียว
แข็งขึ้นอืม
แข็ง
อืมแล้วก็นี่ของปลาพันธุ์เด้อเป็นเป็นปลาเป็นปลาที่อยู่ในอยู่น้ำห้วยที่ไม่ว่าแซ่บที่สุดเนาะในขงเขตนี่เอิ้นว่าปลาพันธุ์หลายคนสิไปหลงกับปลากั้งบ่แม่นปลากั้งเด้อนี่มันคือปลาพันธุ์ลายเสือเด้อ
ปลาพันธุ์ของแท้เด้ อ อืม อืม
นี่นี่นี่
ตัวใหญ่แฮ
โอ
ง้ เพราะว่าเมื่อกี้เราไปตึกเบ็ดได้แล้วก็
อืมเอาไป
โอ้มีแต่ตัวใหญ่
ตกเบ็ดเอาเดี๋ยวนี้นะนี่
โอ้ถ้าบ่ตึกเบ็ดนี่หายากได้นี่นะ
อืม เพราะมันจะอยู่ใต้มะหิน
อยู่ใต้มะหินแล้วก็มันยากนะ
อืมสักครู่เกี่ยมพร้อมหมดแล้วอยู่บ้านสวนเด้อ
อยู่บ้านสวน นี่ผักหอมของเราก็สิมีผักแป้น
อืมหอมแป้น
หอมแป้น
ผ้าหอมสร้างหรือว่าหลายหลายพื้นที่อื่นบ่คือกันโอ้ป่านี่
โอ้ นานๆทีจึงได้กินปลาแบบนี้
อืมแม่นแม่นแม่น
เพราะว่ามันหายากนะตัวนี้
มันจะอยู่ในห้วยบ่อนที่น้ำสะอาดสะอาด
บ่อนที่น้ำเย็นๆเนาะ
อืมเอาเฮ็ดเลยคนอื่นต้องเฮ็ดหยังสักครู่
ก็ ก่อนอื่นต้องฟักๆๆๆให้มันหมุนก่อน
อืมเฮ็ดลาบแบบว่าสุกเด้อเฮ็ดฟักมุนๆแล้วก็หมกอ่ะนะ
แม่น
อืมเฮ็ดลาบปลาพันหมก
เฮ็ดซ่าเขาเอิ้น
เออเฮ็ดซ่าเฮ็ดซ่า
อันนี้คือบ่เคยกินบ่เคยกินเทื่อใดเฮ็ดซ่านะ
อืม
มีแต่หมกใส่อันส้มอิหยังก็ส้มโพดวะ
สมพดอืม
อู้อร่อยเลยถ้าหมด
แต่ว่าเสียดายบ่มีตัวในปีนี้
แต่ว่าปีนี้บ่ได้บ่มีเด้อ
บ่ได้เก็บไว้ นี่หลายคนตีเคียงว่าดำมันเป็นไม้แบบนี้เด้อ
มันเป็นไม้ชนิดด่างเด้
<laughs> ไม้ไม้ชนิดดำเด้อ
อโอ้เหนียวๆ
จะฟักเทื่อน้อยเทื่อน้อยเพราะว่าเขาฟักพร้อมเดียวกันเลยมันบ่ได้
เคียงเคียงมันน้อยเด้หั้นน่ะ
เคียงน้อย
อ้าย
บรรยากาศ
ตกแล้ว
อยู่สวนเด้อฝนตกนะสักครู่เนาะ
ฝนตกทุกมื้อ
อืมเดี๋ยวอีก สามสี่ มื้อก็สิฮอดบุญเทศกาลบุญกินเจียงแล้วเราก็สิได้กลับไปบ้าน
แม่น
<laughs> หลังจากบ่ได้กลับไปบ้านนานละ
ถ้า ถ้าบ่มีบุญหรือว่าบ่มีเวียกจำเป็นอิหยังเราจะบ่บ่บ่กลับบ้านเนาะ
แม่น
อยู่สวน
พออยู่สวนมันสบายกว่าหลายๆอย่างมันสะดวกเนาะ
แม่นอยากกินข้าวก็แบบบ่จำเป็นต้องคิดยากว่า
สิกินหยัง
มื้อนี้สิกินหยัง
เพราะมันมีหมดในสวนนี้
แล้ว ตอนแลงสิกินอิหยังอิหยังหั้นนะ
นี่คือตัวนี้เนาะ
แม่น
เราไปขุดขี้กระเดือนแล้วก็ไปลงน้ำนี่น้ำอยู่ข้างหลังนี่ข้างหลังสวน ไปใส่ตกปลาอืม
ง่ายๆ ถ้าเราดุมันนะบ่อึดแนวกิน
อืม
นี่เนื้อปลาของเราก็ได้แล้วเด้อ ฟักฟักให้มันหมุนละเอียดแล้วก็เราจึงนำผักหอมเกลือแป้งนัวพริกอิหยังลงใส่เนาะ ตอนนี้คือได้แล้วอันนี้นะ
โอ้เนื้อปลา แล้วก็นี้อ่ะเขาเอาไว้ปิ้งเด้
เนื้อปลา
เพราะว่ามีแต่สองคน
แม่นอันนี้คือเราสิปิ้ง
อืม
เฮ็ดสองเมนู
มันมีแต่สองคนอยู่เนาะ
แม่นสิปิ้งแห้งๆกิน
เปลือกมักแม่นหยังเปลือกมะกอกเด้อคือตามปกติเนาะส่วนพออาคาจะใช้อันเปลือกมะขามป้อมเนาะต้นมะขามป้อมหั้นนะ อันนี้คือเมนูเมนูซ่าของอาคาเด้อแปลว่าชนเผ่าอื่นถ้าบ่ฮู้ว่าเฮ็ดเนาะตัวนี้เนาะ
มีสอง
เนาะแต่ว่าเป็นเมนูเด็ดเลยตัวนี้ แล้วก็ใส่อันผักอันนั้นนี่ผักหอมซีหั้นน่ะมันบ่แม่น ผักอัน ลืมแล้วผักหอมมาสักนิดนึงมีแต่อาข่าปลูกอยู่ดอย
อ๋อผักหอมแซ่ว่ะเขาเอิ้น
บ่ฮู้แหละ มันจะโอ้แซ่บ มันเป็นยาแบบว่าสมุนไพรนะ เป็นลาบสมุสมุนไพรเนี่ยนี่นะ
อืม
อืมดีต่อสุขภาพ
เดี๋ยวมาปลูกนี่อยู่เรือนน้องมีได้
อืมฟักไหมอันนั้นฟักได้ไหม อืม
อืมเปลือกกลายเป็นเนื้อเลยเนาะ
อืม แล้วมันจะเฮ็ดให้เนื้อกับอันเปลือกไม้นี่เข้ากันหมดแล้วก็มันจะกลายเป็นแบบว่า เวลาสุกมานะคือเปลือกมะกอกแล้วกับอันเปลือกมะขามป้อมนี่จะเฮ็ดให้เนื้อปลามันนี่แข็งตัวเด้อ มันจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันหมด
<laughs> หลับของเราหลายแล้วบัดนี้ <laughs> โอเคทุกคน เนื้อกับอันอิหยังเกาะเปลือก มะ
มะกอก
มะกอกเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่กลายเป็นเนื้อเดียวเลยตอนนี้
อืม
แล้วก็เราก็ใส่เกลือแป้งนัว ใส่แป้งนัว นัวๆเลยบ่
อืมพอพอพอ เดี๋ยวอันกระดูกมันสิหัก
<laughs>
ใส่เกลือแป้งนัวแล้วก็ใส่บักเผ็ดผักหอม
ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไป
แล้วก็มะเผ็ด
วันนี้เราสิใส่ผักมะเผ็ด
แล้วก็ผักหอม
เผ็ดๆเลยเนาะ
อืมเผ็ดเผ็ดมันมันๆเลย
เผ็ดเลยจ้า <laughs> มีแต่สองคนอยากกินแบบใดคือเฮ็ด
อืม อืม อยู่สวนเลย ฟังเสียงนกเสียงหนูเสียงจักจั่น เสียงจิ้งหรีด
<laughs> สงบสุดเนาะ
อืม
ได้ยินเสียงทุกอย่างเลย อื้อหือ
คือเป็นหยังเฮาคือบ่มักอยู่บ้านอยู่บ้านมันการหากินค่อนข้างลำบากเนาะสักครู่เนาะ
แม่นตื่นมาก็ต้องได้คิดว่าเราสิกินกับหยังอิหยังหั้นนะ
อืม
ลำบาก
แม่น
ไปตลาดก็บ่มีอันขายได้อยู่นี่นะ
อืมพี่ๆเฮามีอัน ไฟฟ้ามีโซลาร์เซลล์แล้วก็สบายเดี๋ยวนี้นะ แต่ว่ามื้อใดอันฝนตกหนักคือมื้อนี้เนาะ
บ่ได้ใช้เลย
อืม ใช้อยู่แต่ว่าบ่พอ
ไฟบ่พอโซลาร์เซลล์มันน้อยเนาะ
อืม อืม เพราะว่าเราต้องได้ซักกล้องได้ซักเครื่อง หลายๆอย่างเนาะ
แม่นพอแล้วมันเผ็ด
โอเค มันหอมบัดนี้นะ โอ้น่ากินแล้วแหละ กินดิบเลยก็ได้คือกันแต่ว่าเราอยากสิหมกเนาะ เฮ็ดแบบว่าฟักมันๆเฮ็ดเป็นลาบแบบนี้แล้วแล้วก็
หมกดิบ
สิไปหมกใส่ใบตองให้มันหอมเนาะสักครู่เนาะ
แม่นหอมใบตองแด่
อันนี้คือแบบว่าอาข่าเด้อสส่วนหลายถ้าเป็นอาข่านี่จะรู้จักดีตัวนี้นะ
แต่ว่าเราบ่เคยกินจักเทื่อ <laughs> หมกจั่งนี้มีแต่เคยกินแบบหือหมกใส่ส้มโพด
อืม
แล้วก็ผักหอม
ส้มพดส้มพดอืม
ที่แม่มักเฮ็ดแล้วก็หมกใส่ผักกูดก็แซ่บคือกัน
โอ้น่ากินไว้ฝีมือสักครู่แต่ว่าเราเป็นผู้บอกสูตร
<laughs> อืมน่ากินน่ากินต้องแซ่บเลยแหละ
อืม
แม่ครัวจำเป็น
ไม่ควรจำเป็นเด้
<laughs>
อ
แม่ครัวจำเป็นบ่แซ่บก็ต้องได้กิน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวอ้ายชิมเบิ่งเด้อ
โอเค เพราะว่าเรายังกิน ก้อยปลานิลอยู่แล้วลาบปลานิล
แม่น ก้อยเคยกินเดะ
อืม อันนี้สิจิ๊บๆซื่อๆปลาน้ำ
จี๊บปลาธรรมชาติบ่มีพิษบ่มีภัย
น้ำห้วยสะอาด อืม
นี่หลังจากนั้นเราก็ฟักมูลเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เข้ากันหมดแล้ว
แล้วก็ เราสิเกียมหมกกันละเด้อนี่
ใส่ใบตอง
หมกใส่ใบตองเลย ตอนนี้คือฟักมุนๆ
อู
ฟักจนละเอียดเข้ากันละเอียดดีเลย โอ้เสียดายเว้ยอันนี้ <laughs> เอาหมด
อืม
<laughs> ทรงแซ่บเนาะ
โอ้ ของแท้ของแท้
ของแท้เด้อนี่นะ บ่มีขายในตลาดเด้
นี่คือ เนื้อปลาเด้อแปลว่า
อ
ชนเผ่าอาข่าเนาะบ่ว่าจะอยู่ประเทศใดจะรู้จักดีตัวนี้นะหมกแบบว่าลาบปลาสไตล์นี้เนาะ ลาบปลาใส่มะขามป้อมแล้วก็ไปหมกแบบนี้นะโอ้ ย
ใส่ได้หลายอย่างคือมะขามป้อมแล้วก็
อืม
มะกอกเปลือกมะกอกแล้วก็ ใบสีดา เคยกินบ่ใบสีดา
อืมอืมอืม เมนูตัวนี้มาจากพุ่นดินแดนทิเบตพุ่นในเมื่อก่อนเนาะอพยพมาแล้วก็เขาก็มา คือ แบบว่าย้อนความคิดฮอดคิดถึงบ้านเกิดเมืองนอนอะนะ อันนู้นคันเว้าจังนี้ก็สิเว้าวัฒนธรรมแทรกซ้อนเข้าไปอีกนิดหนึ่งคือ ชนเผ่าอาข่าเชื่อว่าเวลาตัวเองตายนี่ตัวเองสิกลับไปอยู่ประเทศจีนมันจะมีเมืองหนึ่งเอิ้นว่า เมืองจาแดะเนาะจาแดะเนาะ เขาจะแบบว่าพรรณนาถึงความงดงามของอันบ้านเก่าบ้านเกิดของชนเผ่าอาข่านะ บ่ว่าอาข่าไปอยู่ไทยไปอยู่ลาวไปอยู่เวียดนามไปอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะเขาเวลาเขาบอกว่าตัวเองตายแล้วตัวเองสิกลับไปอยู่เมืองยาแดะเนาะยาแดะเด้อมันจะอยู่
จะได้มิชา
มันจะอยู่อันขึ้นกับมณฑลยูนนานนะมันจะอยู่เขตใดของเขตใดแต่ว่ามันขึ้นกับมณฑลยูนนานเนาะย้อนว่าความห่างไกลแต่กี้มันบ่มีเส้นทางรถบ่มีเครื่องบินแบบนี้เด้กว่าสิออกมาฮอดปีนี้ต้องเขาต้องใช้เวลาหลายสิบหลายร้อยปีเนาะก็เลยว่าเวลาตายก็ว่าสิกลับไปพ้นอย่าลืมเข้าไปติดเรื่องแบบว่าประเพณีแบบนี้อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางช่องอาคาน้อยเด้อนะครับมีเรื่องราวแบบนี้หลายอยู่
อ่ะข้างนอก หลายหอบหลายสั่น
อืมป้องกันกัน
ป้องกันกัน
หัว
ไฟไหม้ <laughs> เดี๋ยวสิไหม้อันนี้
ไฟไหม้ โอ้ลาบปลาแล้วก็ไปมกเนาะอันนี้คืออย่างที่บอกไปแหละอาคาฮู้ดีสุดเวลาเห็นแบบนี้ก็โอ้บ่ว่าพี่น้องพี่น้องอาคาไปอยู่เกาหลีบ่ไปอยู่ไต้หวันบ่เนาะอาจจะคิดฮอดบ้านเด้อคิดฮอดดอยเนาะคิดฮอดฝีมือแม่เลยน้ำตาไหลขึ้นมาทันที
สิฮอด นี่ นี่
เคยเป็น
ได้แล้วไป
ไป
ไปมกกัน
ฮัลโหลบรรยากาศมันบอกว่าโคตรได้สักครู่เนาะ
อืมสงบสุด
อืมไอ้สวนมึงสิกินข้าวบ่ให้มึงได้ได้ให้ได้กินโอ้เอามันมาเผาคักคือสักครู่เอ้ยนี่แล้วก็เขาใส่เวลาประมาณสิบห้านาทีก็สุกแล้วสักครู่เนาะ
แม่นบ่ใส่ดอก
อืม
ปิ้งปลาแซ่บๆกินกันนี่เมนูต่อไปก็คือเฮาสิปิ้งปลาปลาพันเด้อแล้วก็ตัวนี้มานำอันนี้จะเป็นปลาหยัง
ปิ้งปลา นี่คือ อืม ปลายังบ่ฮู้
ปลาน้ำแม่
ปลาน้ำแม่ปลายังบ่ฮู้ชื่อ
นี่มีได้แต่ตัวเดียวนี่แหละ
ตัวหนึ่งสักครู่เฮ็ดหลุด
แม่นแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปลาพัน
ปลาพัน
เดี๋ยวเฮาสิใส่เกลือเป็ดนัวแล้วก็สิปิ้งเลย
อืม แม่น
สิเฮ็ดสองเมนู้เด้อ
อร่อยเด อ ปลาน้ำแม่เด้อเออปลาปลาห้วยปลาลำธารเป็นปลาอยู่ยอดห้วยยอดเขาสะอาดเนาะสุดๆเลยครูเอ้ย
แซ่บเนาะ
อืมเดี๋ยวมื้อมื้อนี้ก็ฝนหาเช้าตอนนี้ก็ฝนยังรินๆอยู่เนาะฝอยๆอยู่
แม่น
เดี๋ยวเราตอนเช้าๆมื้อเช้าๆตื่นมาบ่มีหยังกินก็ขุดเอาไส้เดือนอยู่นี่แล้วก็ไปตกตอนไปตักน้ำแล้วไปล้างหน้าก็มากินได้แล้ว
แม่น
ชีวิตก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากมายเนาะ
ง่าย อุดมสมบูรณ์แรง
อืม
แต่บ่รู้ว่าสิหมดยามใด
อืม เนาะแต่ว่า
แต่ถ้าหมดนี่น่าจะอยู่ยาก
เราก็มีแต่พยายามรักษาเนาะแต่บ่แม่นแต่เราหลายๆคนแต่ว่าเราก็แบบเป็นอีกสิ่งหนึ่งแบบว่าเป็นอีกเป็นกระบอกเสียงให้ชาวบ้านเนาะแบบว่าวิธีการรักษาสิ่งแวดล้อมการรักษาธรรมชาติอะนะ
แม่น หาก็บ่ต้องเอาจักเอาหยัง
อืม อืม
หาหาด้วยมือเปล่า
มีแต่หาด้วยมือเปล่าเรากินแบบนี้เรารู้กินสบายบ่เป็นหยังแหละแต่ว่าปัญหามันสิหมดไปก็ต่อเมื่อมันมีเรื่องการค้าการขายเรื่องการไฟฟ้าเรื่องใช้สารเคมีอิหยังเข้ามาเนาะเป็นห่วงอยู่เป็นห่วง
แม่น
เนี่ยชีวิตง่ายๆแบบนี้คือคำว่าง่ายๆก็บ่หมายความว่าแบบเราสิบ่แสวงหาบ่สิบ่โหยหาแบบว่าบ่พัฒนาตัวเองบ่แม่นเด้อแต่ว่าเราแบบว่าอยู่แบบนี้เรามักแบบนี้หลายกว่าหั้นนะเนาะทั้งคู่เนาะอืม
แม่น
บ่หมายความว่าเราทุกคนสิมาเฮ็ดตามแบบนี้บ่แม่นเด้อเนาะ
แล้วบ่ได้หมายความว่าเราบ่เฮ็ดหยัง
คือ อืมบ่ได้หมายความว่าเราบ่เฮ็ดแม่นหยังเราก็หาสั่งหาไปแต่ว่าเราใช้ชีวิตแบบนี้มักกว่าเนาะชีวิตแบบนี้ดีกว่านะในมุมมองของเราเนอะแต่ว่าบ่หมายความว่าสิให้ทุกทุกคนสิมาอยู่แบบเราบ่เป็นไปบ่ได้ดอกอืมบางทีเราเห็นในโซเชียลมีเดียแม่นหยังว่าเออแบบว่าใช้ชีวิตแบบพอเพียงพอเพียงเนาะเบิ่งภาพนี่เป็นตาดีอยู่เป็นตาไปอยู่แต่ว่าถ้าเจ้าบ่คุ้นเคยกับมันแท้ๆนี่อยู่ยากเด้อทุกคนสิบอกให้นะอืม
อืม อยู่ยากเพราะมันเงียบแท้ๆ
อืมแล้วก็แบบว่ามันบ่คือกับแม่นว่าสิ่งที่เราเห็นในสื่อโซเชียลแม่นหยังนะทุกคนเนาะยุ่งยากเด้อคือข้อยเนาะอย่างที่บอกไปแหละหลายๆคนรู้เนาะถ้าว่าติดตามเรามาแต่นานเราเป็นคนที่เกิดอยู่บ้านนอกก็จริงแต่ว่าบ่เคยใช้ชีวิตแบบนี้แล้วก็กลับมาห้าหกเดือนแรกๆก็โอ้ต้องบอกว่าโห
แม่น ปรับตัวเข้ายากเนาะ
ปรับตัวยากหน่อยหนึ่งเพราะว่าเราบ่คุ้นเคยบ่เคยไถนาบ่เคยจับพร้าจับมีดไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนโอเค
นี่
แต่ว่าอยู่ไปอยู่ไปก็หาลืมไปเนาะ
เมนูของเรา แม่น
ถ้าว่าใจเรามักแท้ๆก็อยู่ได้คือเรานี่
ไป
ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองมาตลอดบ่คิดว่าสิมาอยู่แบบนี้ <laughs> อืมชีวิตเราออกแบบเองชีวิตเราเลือกเองบักส่วนนี้ขอบใจเด้อ
บ่มีความฝัน
เอฟ ซี ที่บอกอันเรื่องยาเนาะเราเอาอัน
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องเก่าทาให้มันแล้วก็ซักยาเข้าไปสองเข็มดีวับเลยโอ
น้ำมันเครื่องมันดีแฮงเด้อ
้ อืม น้ำมันเครื่องกับเราซักยาอันตัวสาวครูซื้อมาแต่เมืองสิงห์เนาะ
แม่น
เฮาย้านเป็นห่วงมันน่ะนะไปโรงหมอหลายเทื่อแล้ว สองสาม เทื่อแล้วนี่หมดไปหลายแสนแล้วเด้
แม่น
<laughs> มาสวน
ก็เดี๋ยวนี้ดีแล้วยังเหลือแต่อยู่บอนอยู่บอนใบหูมันหน่อยนึง
ใบหูมันเออไปนิดนึง
นี่เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะ
อืมไอ้สวนมาพี่ดูมาหาไอ้พี่ดู
เริ่มตุ้ยแล้ว
ไอ้สวนมาพี่มาพี่มาพี่ไอ้สวนมาไว้
<laughs> มักให้เอิ้นแห้งๆเลย
<laughs> อืมฮู้แล้วฮู้แล้วฮู้แล้วคิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดเออบะสวน
โอเคทุกคนหลังจากเราอ่าแต่งกินเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวนี้คือเมนูของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเบิ่งกัน
เบิ่งนำกันว่าหน้าตาออกมาสิเป็นจั่งใด
นี่ อันนี้จะเป็นเมนูปิ้งเด้อ
เออ ปิ้งแล้วก็เนี่ยมักข้อเด้อนั่นเด้อ
แล้วก็นี่เมนูเด็ดๆของเราก็คือ
เมนูเด็ดของเรา แป๊บนึงเด้อสักครู่เด้อแป๊บนึงเด้อหอมจริงๆเลยหอมจริงๆเลย
หอม หอมจริงๆหอมแท้ๆเด้อนี่บ่ได้ตั๋วบ่ได้โม้ แทงแทงแทง
โอ้ Amazing Amazing
วู้
Amazing
ป้า
Amazing ไม่นิดนึง
ใหม่ในนึงแต่ก็บ่เป็นหยัง
เอ อ
ป้าโท
นี่คือหมกปลาเด้อพี่น้องเอ้ย
หมกปลาของเฮาเด้อหมกลับปลา
เออรับปลาแล้วก็ไปหมกให้มันหอมๆเอาสุคุจับอันนี้ โอ้น่ากินแท้ว่ะ
อื
Amazing เรา
ม
Amazing อาคาอาคา food โอ้ โอ้ย
ลองซิมคำหนึ่งเบิ่ง ฮ่า หอมหอม
เอากินอะไรมานั่นวะ
อ้าว
<laughs>
นี่
โอ้ผมมีอันนั้นเลย
อืมญี่ปุ่นอะ <laughs> แซ่บ เด้ออืมหอมมันแล้วก็แซ่บ
ผมไปปัดดู
แซ่บกว่า อันใดทางใด
<laughs> น้อยทีเดียวเล็บเหมือนอะไร
<laughs> เมื่อกี้อันนั้นจีมาเพชรเป่าไฟ
<laughs> เป่าไฟ อืม
นี่
โอ
อืม้ แซ่บ แซ่บกว่าลาบอื่นๆอันนี้คือแซ่บอีหลีเด้อ
อืม
ถ้าไผได้ปลาพันหรือว่าอยู่บ่อนใดมีปลาพันลองเฮ็ดกินเบิ่ง
เห็นไหม ตัวนี้เนาะแซมอัน
แซ่บแท้ๆ
ไปมักอันนั้นตัว เครื่องที่คาดไว้เลยก็คือ เปลือกมะกอกหรือว่าเปลือกมะขามป้อม
เปลือกมะขามป้อมหรือว่าถ้าบ่มีมะขามป้อมแล้วก็
อืม
บ่มีมะกอกก็ใส่ใบสีดาก็ได้คือกันแซ่บคือกัน
เบอร์ซิดาบ่แซ่บแต่แซ่บว่ะ
ใบมักสีดาแซ่บเคยเคยรับกิน
อันนี้บ่ฮู้เด้อแต่ว่าอันสาวครู
อีแม่หั้นนะเฮ็ดกินเพราะว่ามันก็เป็นยาได้
อืมเอามากอ อืม
ยาสมุนไพรคือกัน
เอามากอกับอันนั้น โอเค กินข้าวกัน
มามากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวตอนดึก
โอ้อยู่สวน กินข้าวค่ำ
กินยามใดก็ได้
อืม
อืม
เอาเว้ย มาจัง พี่หยา อ๋อ มาพี่ มาเชิญมา มาพี่ มาไหม ให้จองให้จอง นั่งไหม นั่งพี่เดี๋ยวให้กินให้กิน นี่จะมาเลย นั่งอ่ะ นี่จะมา เดี๋ยวให้กินแป๊บนึง กินกินแล้วมือหาแป๊บนึงกิน นี่น่ะ ง่วงมากอ่ะ
อืม